สวัสดีครับ นักศึกษาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็จะมาเรียนรู้นะครับเกี่ยวกับวงจรผสมนะครับ หรือ วงจรที่มีคุณลักษณะของวงจรอนุกรมบวกกับวงจรขนานนะครับ ในที่นี้ก็จะเป็นหน่วยที่5นะครับ ที่จะนำมานำเสนอให้นักศึกษา ได้เรียนรู้นะครับ ต่อจากวงจรอนุกรมและก็วงจรขนานนะครับ คุณลักษณะของวงจรผสมก็จะมี 2 ลักษณะก็คือ วงจรผสมแบบอนุกรมขนานก็คือวงจรของความต้านทานชุดที่ ต่ออนุกรมกันนะครับ คือ R1 R2 R3 R4 ตรงนี้นะครับ แล้วนำมาต่อ ความต้านทานอีกชุดหนึ่งโดยนำมาขนานกันนะครับ การคำนวณก็จะใช้วิธีการยุบวงจรความต้านทานเข้าด้วยกันจนเหลือเป็นความต้านทาน RT เพียงอันเดียวนะครับ วงจรนี้ก็จะเป็นวงจรแบบอนุกรมแล้วก็นำมาขนานนะครับ ส่วนการหาค่าความต้านทาน RT ก็จะทำทีละ สาขาย่อยนะครับ ก็คือสาขาที่1ครับมีกระแส I1 ไหลผ่านนะครับ ก็คือสาขาข้างบนครับ RT1 ครับ ก็คือ RT1 ก็ยุบก็คือเอา R1 บวก R2 นะครับ สาขาที่2นะสาขา I2 ตัวนี้นะครับ ไหลผ่านก็คือ RT2 เท่ากับ R3 บวก R4 นะครับ จากรูปก่อนหน้าเมื่อกี้นะครับ จะเห็นว่า RT1 กับ RT2 ต่อขนานกันนะครับ 2 ตัวนี้ครับต่อขนานกันนะครับผม ดังนั้น RT จะมีค่าเท่ากับ RT1 คูณด้วย RT2 นะครับส่วนด้วย RT1 บวก RT2 นะครับ แล้วเราก็จะสามารถหาค่า IT ได้ก็คือเอา E คือแรงจ่ายตรงนี้หารด้วย RT ก็จะทราบค่าของ IT นะครับ ส่วนวงจรแบบขนานอนุกรมก็คือวงจรความต้านทานชุดที่ต่อขนานกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็นำมาต่ออนุกรมกันอีกชุดหนึ่งนะครับ จากรูปนะครับดูที่รูปก่อนนะครับ ก็คือ ตัวนี้คือต่อขนานกันนะครับ ชุดนี้ก็ต่อขนานกัน จากนั้นก็เอาขนานทั้ง2ตัวเนี่ยมาอนุกรมกันอีกทีหนึ่งก็เรียกว่าวงจร ขนานอนุกรมนะครับ ส่วนการหาค่า RT นะครับ ก็จะทำทีละสาขาก็คือสาขาที่ 1 ก็คือกระแส I1 และ I2 นะครับ I1 นะครับ I2 ตรงนี้ ก็คือ RT1 นะครับเท่ากับ R1 คูณ R2 ส่วนด้วยนะครับ R1 บวก R2 นะครับ สาขาที่ 2 ก็ ที่มีกระแส I3 และ I4 ไหลผ่าน I3 I4 นี่ไหลผ่านครับ ก็คือเราทำการยุบที่ R3 คูณ R4 ส่วนด้วย R3 บวก R4 นะครับ ตรงนี้ก็คือการยุบความต้านทาน RT1 กับ RT2 จากนั้นเราก็ทำการแปลงวงจรใหม่นะครับผม เป็นวงจร RT1 อนุกรมกับ RT2 นะครับ ดังนั้นค่าความต้านทานที่เราสามารถหาได้ก็จะมีค่าเท่ากับ RT เท่ากับ RT1 บวก RT2 นะครับ IT ก็เท่ากับ E นะครับหรือแหล่งจ่ายตรงนี้หารด้วย RT ที่รวมจาก RT1 กับ RT2 ตรงนี้นะครับผม การคำนวณในวงจรผสมนะครับการคำนวณหาค่ากระแสไฟฟ้าแต่ละสาขาและการคำนวณหาค่าความต้านทานรวมนะจะใช้คุณลักษณะนะครับของวงจรอนุกรมนะครับแล้วก็ลักษณะของวงจรขนานนะครับควบคู่กันนะครับจึงจะวิเคราะห์วงจรได้นะครับ เรามาดูตัวอย่างที่1นะครับการคำนวณวงจรผสมนะครับจากรูปนะเราจะเห็นได้ว่านะครับ มีโหลดความต้านทาน3ตัวนะครับ ต่ออนุกรมกันก็คือ R2 นะครับ R3 แล้วก็ R4 นะครับ เราสามารถหาค่าผลรวมของ RT ได้เพราะว่าต่ออนุกรมกันเราสามารถจับมารวมกันได้เลยก็คือ5โอห์มบวก5โอห์มบวก10โอห์มนะครับเท่ากับ20โอห์มตรงนี้เราเรียกว่า RT1 ก็คือเราสามารถยุบ R 3ตัวตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อที่จะนำค่า RT1 นะมาขนานกับ20โอห์มนี้อีกทีหนึ่งนะครับลำดับต่อไปนะครับ เราก็ทำการ ยุบตัวต้านทานครับที่เราได้เมื่อกี้ที่20โอห์มครับเมื่อมานำมาต่อขนานกับ R5 20 โอห์มเหมือนกันครับ วิธีการคิดก็คือนำสูตรขนานก็คือ RT 2 เท่ากับ RT 1คูณ R5 นะครับหารด้วย RT 1บวก R5 นะครับตรงนี้ก็คือ20คูณ20หารด้วย20บวก20ตรงนี้ผลลัพธ์ออกมาได้เท่ากับ10โอห์มหรือเราจะใช้วิธีการ หารนะครับแบบลัดก็คือเอา20โอห์มหาร2ได้เลยเนื่องจากตัวต้านทานค่าเท่าเดียวกันเราสามารถหาร2ได้เลยเมื่อทำการต่อขนานกันนะครับผม ลำดับต่อไปก็จะเป็น นำ R นะครับทั้ง3ตัวที่เหลือนะครับ เพราะเราทำการยุบวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ วงจรออกมาเป็นวงจรอนุกรมก็คือ R1 อนุกรมกับ RT2 อนุกรมกับ R6 นะครับก็ได้เท่ากับ R 5โอห์มบวก10โอห์มบวก5โอห์มนะครับก็ได้เท่ากับ20โอห์มนะครับ ส่วนตัวอย่างที่2นะครับเรามาดูตัวอย่างการคำนวณวงจรผสมนะครับเรามาดูตัวอย่างตรงนี้นะครับก็คือเมื่อ R4 นะครับเรามาดูนะครับเราต้องมองมุม ก็คือขวาสุดนะครับก็คือ ปลายทางของวงจรก่อนนะครับ จากแหล่งจ่าย ปลายทางของวงจรก็คือ R4 กับ R5 ต่ออะไรกันครับก็คือเป็นการต่อแบบขนานนะครับ20โอห์ม20โอห์มขนานกันเราสามารถจับ20โอห์มหาร2ได้ไหมหารได้เนื่องจากค่า เท่ากันนะครับเราสามารถหาร2ได้นะครับเมื่อกี้เราใช้สูตรของ สมการของวงจรขนานนะก็หาได้เหมือนกันนะครับแต่วิธีนี้จะเร็วกว่าก็คือเอา20หาร2ได้เลยเท่ากับ10โอห์มเห็นไหมครับ จากนั้นนะครับ เรายุบได้ที่ RT1 เท่ากับ 10 โอห์มแล้ว เรามาดูนะครับ RT1 เนี่ยต่ออะไรกับ R ตัวอื่นอีกก็คือต่ออนุกรมกับ R3 ใช่ไหมครับ เราก็นำ R3 มาบวกกับ RT1 ได้เลยนะครับ ก็คือ R3 บวก RT1 เท่ากับ 5 บวก 10 เท่ากับ 15ใช่ไหมครับ ในวงจรนี้เราก็สามารถยุบ R 2 ตัวนี้ได้แล้ว แล้วนำมาขนานกับ R2 นะครับลำดับต่อไปนะครับ ก็มาดูนะครับก็คือได้ RT2 เท่ากับ 15 โอห์มขนานกับ R2 เท่ากับ 15เห็นไหมครับ เหมือนเมื่อกี้ไหมก็คือเมื่อกี้ 20 โอห์มขนานกันเราก็หาร 2 อันนี้ได้ 15 โอห์มนะครับ เท่ากันเลยนะครับ เราก็นำ R ตัวนี้มาหาร 2 ได้เลย เท่ากับ 7.5 โอห์มใช่ไหมครับแล้วเรามาเขียนวงจรใหม่นะครับ ก็จะได้ RT3 เท่ากับ 7.5 โอห์มนะครับ ต่ออนุกรมกับ R1 เท่ากับ 10 โอห์ม ดังนั้นเมื่อต่ออนุกรมกันเสร็จแล้วนะครับ เราก็สามารถหาค่า RT ได้เลยก็คือนำ R1 มาบวก RT3 เลยนะครับ ก็คือ 10 บวก 7.5 นะครับ จะได้เท่ากับ 17.5 โอห์มที่แหล่งจ่าย E เท่ากับ 25 โวลต์ครับ จากนั้นเราก็นำมาหาค่าอะไรครับ อื่นๆได้ครับ ถ้าเราเขียนสมการตรงนี้ E รู้ R รู้ I ก็คือ E ส่วน R ใช่ไหมครับ จาก RT เท่ากับ 17.5 โอห์ม จากนั้นเราก็นำมาหาค่า IT นะครับ คือ I รวมของวงจรนะครับ ที่เราทำการยุบวงจรความต้านทานแล้วได้ RT เท่ากับ 17.5 ครับ E เท่ากับหรือแรงจ่ายเท่ากับ 25 โวลต์ ก็เอา 25 หาร 17.5 นะ จะได้ IT เท่ากับ 1.43 แอมป์นะครับ การหาค่ากระแสและแรงดันที่ตกคร่อมส่วนต่างๆ เมื่อเรารู้กระแสที่ไหลผ่านทั้งหมดแล้ว เราก็สามารถหากระแสที่ไหลผ่านส่วนต่างๆนะครับ ของวงจรครับ แรงดันที่ตกคร่อมตัวต้านทานก็นำกระแสนะครับ ไปคูณความต้านทานเราก็จะรู้แรงดันตกคร่อมนะครับ ต่อไปในการย้อนกลับนะครับจากย้อนกลับจากแหล่งจ่ายไปท้ายวงจรนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้เราได้กระแส IT เท่ากับ 1.43 ที่เราหาเมื่อกี้นะครับ เมื่อเราเขียนไปปุ๊บ เราก็จะมีกระแสแยกไหลออกมาคือ IR2 กับ IRT2 นะครับ แล้วก็นำกระแสนะครับ IT นะครับ ไปคำนวณหาค่าแรงดันตกคร่อมนะครับ ของ R แต่ละตัวที่เราต้องการหาค่านะครับ เมื่อกระแสไหลผ่าน R1 จะมีค่าเท่ากับ IT นะครับ ตรงนี้ก็คือมันเป็นคุณสมบัติของวงจรอนุกรมก็คือกระแสจะตัวเดียวกัน ดังนั้นกระแส 1.43 ตรงนี้ก็จะนำมาแยกไหลเป็น IR2 กับ IRT2 นะครับ ดังนั้นแรงดันตกคร่อม R1 จะเท่ากับเท่าไหร่นะ ดังนี้เราก็เอา VR1 ครับ VR1 ตรงนี้นะครับ VR1 เท่ากับ I คูณ R1 นะครับ VR1 ตรงนี้นะครับ VR1 นะครับ VR1 นะ แต่ตรงนี้เป็น VR2 นะครับ ก็คือ VR1 ก็คือไหลผ่านตรงนี้ นี่คือ VR2 ดังนั้นเราต้องรู้ VR1 ก่อน VR1 ก็คือเอา 1.43 นะครับ คูณกับ 10 โอห์มนะครับ ได้เท่ากับเท่าไหร่ 14.3 โวลต์นะครับผม ตัวนี้เราก็จะได้ VR1 แล้ว จากนั้นก็เอา 25 ลบ VR1 ออกนะครับ ก็จะได้แรงดันตกคร่อมตรงนี้นะครับ เพราะว่าต่อขนานกัน นะครับ จากนั้นเมื่อเราทราบแล้วนะว่า VR1 รู้แล้ว ต่อไปเรามาหา VR2 VR2 ก็เท่ากับ E ลบ VR1 ใช่ไหมครับ ก็คือ 25 ลบ 14.3 เมื่อกี้นะครับ ได้เท่ากับ 10.7 โวลต์นะครับ 10.7 โวลต์ตรงนี้ มีค่าอะไรครับ R ต่อขนานกันนะครับ เมื่อย้อนคืนไปดูนะครับ ตามวงจรก็คือ เป็นวงจรที่ R ตัวเดียวกันขนานกัน ดังนั้นค่าของ แรงดันตกคร่อมก็ตัวเดียวกันนะครับ เมื่อเรารู้ดังนั้นกระแส I2 จะมีค่าเท่ากับ IR2 เท่ากับ VR2 หารด้วย R2 ก็คือ แรงดันอยู่ที่ 10.7 ใช่ไหมครับ VR2 ก็หารด้วย 15 15 คือตัวไหนก็ได้นะครับ เพราะว่า ขนานกันอยู่นะครับ จะได้เท่ากับ 0.715 แอมป์นะครับ ส่วนเมื่อหาได้ค่ากระแสไหลผ่าน R1 นะครับ ก็จะแยกออกเป็น 2 ทางคือ R2 นะไปทาง R2 กับ RT2 นะ ดังนั้น กระแสก็จะ แบ่งออกเป็น 2 ทางนะครับ ดังนั้นก็คือที่ ความต้านทาน 15 โอห์มเหมือนกัน ดังนั้นกระแสที่ไหลผ่านก็ต้องตัวเดียวกัน ต้อง หาร2นะครับ ให้เท่ากัน จะได้เท่ากับ 1.43 หาร2นะครับ จะได้กระแสที่แยกไหลไป R 15 โอห์มทั้ง 2 ตัวนะครับ ก็คือ 0.715 แอมป์นะครับผม แรงดันตกคร่อม R ตัวที่ 2 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.715 คูณด้วย 15 จะได้เท่ากับ 10.7 โวลต์เหมือนกันนะครับ ดังนั้นเมื่อเราย้อนไปดูนะครับ V นะครับที่ตกคร่อม R2 กับ V ตกคร่อม RT2 คือค่าเดียวกัน กระแสก็ตัวเดียวกันนะครับ ดังนั้นเมื่อมาสรุปนะครับก็คือเมื่อเรารู้กระแสแยกไหลตรงนี้นะครับจากกระแส IT เท่ากับ 1.43 แอมป์นะครับแยกไหลนะครับเป็น 0.715 แอมป์นะครับแล้วก็ 0.715 แอมป์นะครับก็คือตัวเดียวกัน เราสามารถหาค่า กระแสที่ไหลผ่าน R3 นะครับ R3 ก็คือตรงนี้นะครับก็คือเอา IT ตรงนี้นะครับ IT 1.43 ลบด้วย 0.715 นะครับก็จะได้ 0.715 แอมป์ไหลผ่านตรงนี้นะครับ ส่วน IR4 กับ IR5 นะครับ เมื่อเรารู้ค่ากระแส ที่ไหลผ่าน R3 แล้วนะครับก็จะมีค่าเท่ากับ IRT2 ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น IR3 ก็จะมีค่าเท่ากับ 0.715 แอมป์ เหมือนกันนะครับเนื่องจากเป็นวงจรขนานนะครับเมื่อย้อนไปดูภาพนะครับ เป็นวงจรขนานก็คือ 20 โอห์มขนานกับ 20 โอห์มนะครับผม แรงดันตกคร่อม R3 ก็จะมีค่าเท่ากับ VR3 ครับก็คือ IR3 คูณด้วย R3 นะครับก็คือเท่ากับ 0.715 คูณ 5 นะครับผม ได้แรงดันตกคร่อมเท่ากับ 3.575 ครับ ส่วนการหาค่ากระแสที่ไหลผ่าน R4 R5 จากวงจรนะครับ R4 กับ R5 เนี่ยมีค่าเท่ากันกระแสที่ไหลผ่าน จาก R3 แยกนะครับไปเท่าๆกันก็คือเอาค่าของกระแสที่ไหลผ่าน R3 หาร 2 นะครับ IR3 นะครับ จะได้เท่ากับ 0.715 หาร 2 ได้ 0.3575 แอมป์นะครับ ส่วนการหาค่าแรงดันที่ตกคร่อม R4 กับ R5 ตรงนี้ก็ หาได้จากนะครับความต้านทานทั้ง2ตัวต่อขนานกันจึงได้รับแรงดันเท่ากันครับจึงมีค่าแรงดันที่ตกคร่อม R2 ลบด้วยแรงดันที่ตกคร่อม R3 นะครับดังนั้น VR4 นะครับ VR4 นะครับ VR4 นะครับ VR4 ก็คือแรงดันตกคร่อมตรงนี้นะครับกับตรงนี้นะครับ VR5 เนี่ย เท่าเดียวกันดังนั้นค่าของแรงดันตกคร่อมนะครับ จะเท่ากันนะครับ ก็คือ VR4 เท่ากับ IR4 คูณ R4 0.3575 คูณ 20 VR5 ก็เหมือนกันก็คือ 0.3575 คูณ 20 ก็จะได้แรงดันตกคร่อมที่ 7.15 เท่าเดียวกันนะครับผม ส่วนตัวอย่างที่3ในการคำนวณวงจรผสมนะ ก็ เราทำการยุบตัวต้านทานตรงนี้นะครับที่ต่อขนานกันคือ R ที่ 39 โอห์ม กับ R 12 โอห์มนะขนานกันนะครับต่อขนานกัน แล้วนำมาอนุกรมกับ 8 โอห์ม เมื่อหาค่า RT1 ตรงนี้ได้แล้วก็นำมาขนานกับ R 15 โอห์มครับแล้วทำการยุบวงจรใน สูตรของวงจรขนานครับได้ค่า RT2 แล้วก็มารวมกับ 91 ตรงนี้นะครับ จากนั้นเมื่อรวมเสร็จนะครับได้ค่า RT 4นะครับ RT 3 RT 4แล้วก็นำมา ขนานกับ 27 โอห์มนะครับ เมื่อได้ค่า จากวงจรขนานแล้วก็นำมาอนุกรมกับ47 โอห์มนะครับ ได้ RT ต่อไปแล้วก็นำมาขนานกับ 68 โอห์มก็จะได้ค่า RT รวมที่แท้จริงนะครับผม ดังนั้นเราก็มาดูนะครับในการคำนวณหาค่านะครับเราก็จะรู้ว่า RT1 เนี่ย รวมกัน กับ คือ R1 ขนานกับ R5 แล้วก็บวก R2 จะได้ค่าเท่ากับ 17.176 โอห์มนะครับ ในลำดับถัดไปเราก็หา RT1 ขนาน กับ R6 อีกนะครับเราก็จะได้ค่าเท่ากับ RT2 เท่ากับ 99.007 โอห์มนะครับ จากวงจรเมื่อกี้นะครับจากนั้นถัดไปก็เราก็หา RT3 โดยใช้สูตรสมการเดียวกันเลยนะครับก็จะได้ RT3 เท่ากับ 68.215 นะครับ RT จึงเท่ากับ 34.054 นะครับ อันนี้คือวิธีการคิด ยุบตัวต้านทานด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเรามาดูแบบทดสอบนะครับก่อนเรียนและหลังเรียนให้ผู้เรียนได้รู้ว่า เรา มีความรู้ทางด้านวงจร ผสม แค่ไหน นะครับ ก็คือในภาพนะครับจากรูปวงจรเนี่ย ในภาพความต้านทานต่ออนุกรมกันนะครับ ภาพใด ในภาพตัวต้านทานตัวใดต่ออนุกรมกันตัวนี้นะครับก็ดูครับ R3 นะครับอนุกรมกับ R4 ใช่ไหมครับ R3 อนุกรมกับ R4 นะครับ R3 และ R4 นะครับต่ออนุกรมกันครับข้อต่อไปนะครับที่จุด AB มีค่าความต้านทานเท่าไหร่นะ AB ความต้านทานเท่าไหร่ก็40เห็นไหมครับ AB เราต้องดูว่าโจทย์ถามอะไรนะครับ เท่ากับ40ก็40นะครับความต้านทานรวมทั้งหมดมีค่าเท่าไหร่ อันนี้เราต้องมาตั้งสมการยุบแล้วนะครับก็คือ10บวก30ใช่ไหมครับ10บวก30เท่ากับ40นะ40ขนานกับ40ก็เอา40หาร2ก็ได้เท่ากับ20นะครับนั้นก็ได้20โอห์มนะครับ กระแสจะมีกระแสไหล ทั้งหมดในวงจรกี่แอมป์ เราก็ต้องทำการนะครับยุบวงจรทั้งหมดก่อนอันนี้ได้20แล้วใช่ไหมครับ20บวก20ได้เท่ากับ40ใช่ไหมครับ40 80หาร40ได้เท่าไหร่80หาร40ก็ได้2ใช่ไหมครับดังนั้นก็ได้กระแสเท่ากับ2แอมป์ จะมีกระแสไหลผ่าน R1 กี่แอมป์นะครับก็ย้อนมาดูครับ R1 กี่แอมป์ R1 เมื่อกี้เราได้2แอมป์ใช่ไหม R1 ผ่านก็ได้เท่ากับ2แอมป์ เห็นไหมครับ2แอมป์ จะมีกระแสไหลผ่าน R2 กี่แอมป์ก็ย้อนมาดูครับ R2 ตรงนี้ใช่ไหมครับ อันนี้จาก2แยกออกไปครับ อันนี้ต่อเมื่อกี้เราต่อขนานกันก็ได้เท่ากับ1แอมป์นะ1แอมป์1แอมป์นะครับ ได้เท่ากับ1แอมป์ แล้ว R3 ล่ะเท่าไหร่ครับ R3 นะครับ R3 ผ่านมาทางนี้ก็คือแยกจากตรงนี้ก็1แอมป์เหมือนกัน ใช่ไหมครับ R3 ก็1แอมป์เหมือนกัน จะมีแรงดันต่อคร่อม R1 กี่โวลต์ครับ R1 นะครับ R1 กี่โวลต์ เมื่อกี้เท่ากับ2ใช่ไหม2คูณ2 4ก็เป็น40โวลต์นะครับ ได้40โวลต์ใช่ไหมครับส่วน แรงดันต่อคร่อม R2 กี่โวลต์ครับ R2 นะครับ ต่อคร่อม R2 กี่โวลต์ อันนี้ได้40แล้วใช่ไหมครับ40ก็80ลบ40ก็เหลือ40ดังนั้นก็ตัวคร่อมที่ R2 40เหมือนกันนะครับผม จะมีแรงดันต่อคร่อม R3 กี่โวลต์ R3 อันนี้เท่ากับ40ใช่ไหมครับและตรงนี้อนุกรมกัน ก็คือเอากระแสที่ไหลผ่านคือ1แอมป์1คูณ10ก็ได้10ดังนั้นแสดงว่าตัวคร่อมที่ R3 นี้10โวลต์นะครับ R4 30นะครับ R3 กับ10โวลต์นะครับตรงนี้นะครับ ส่วนการบ้านนะครับเราก็ให้นักศึกษานำ วงจรตรงนี้นะครับไป คำนวณดูนะครับ ว่า จะคำนวณถูกต้องตามที่อาจารย์สอนไปไหมนะครับแต่ถ้าเราสามารถเช็คคำตอบได้ก็คืออาจารย์มีโปรแกรมเสริมให้ก็คือมีโปรแกรม PSpice นะครับที่สามารถจำลองผลออกมาให้รู้ว่าค่ากระแสค่าแรงดัน ในวงจรนี้ มีค่าเท่าไหร่เราก็สามารถนำโปรแกรมนี้ ทำการ simulate นะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบกับค่าที่เราคำนวณได้ ถ้าเราคำนวณได้ คำตอบตรงกับโปรแกรมที่ simulate นี้ออกมาแสดงว่าเราทำได้ถูกต้องนะครับอันนี้วงจรที่1นะครับ ส่วนวงจรที่2เนี่ยก็คือวงจรผสมก็จะมีตัวต้านทานหลายตัวหน่อยเห็นไหมครับ ตัวต้านทานหลายตัวหน่อยอาจารย์ก็จะมีคำตอบให้เรียบร้อยแล้วนะครับแต่ให้นักศึกษาน่ะลองไป คำนวณดูว่าจะได้คำตอบตามที่โปรแกรมบอกไหมนะครับเพื่อเป็นการเช็คคำตอบในตัวนะครับผมอันนี้คือ วงจรผสมนะครับที่นำมาเสนอให้นักศึกษาเรียนรู้วันนี้นะครับ วันนี้ก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอให้นักศึกษา ตั้งใจนะครับ แล้วก็นำไปพัฒนาตัวเอง แล้วก็นำความรู้ที่ได้จากวันนี้ไป ฝึกนะครับ เพื่อที่จะ ให้เกิดองค์ความรู้ แล้วก็นำมา ใช้ในบทเรียนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับ